สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียซันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ เอานะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จัดให้สี่คู่นะครับ วันนี้จัดให้ไปสี่คู่ ก็จะมีนะครับ นาซิอองนาวนะครับ เจอกับ ลิสบอนนะครับ เฮียเล่นไปที่ลิสบอนนะครับ ราคา หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็มาเล่นฟามาริเกานะครับ ฟามาริเคานะครับ เจอกับปอโต้เล่นสูงไปในราคา สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เซลตาบิโก้เจอกับบียาเรอันนะครับ เล่นสูงไปที่ สองจุดห้า แล้วก็ ดีโออาร์นะครับ เจอกับปอดิโมเนเซ่นะครับ เล่นสูงไปที่ สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับสี่คู่นี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะพามาวิเคราะห์กันนะครับว่า ทำไมเฮียถึงเล่นสูงทั้งสามคู่นะครับ ทำไมเฮียถึงเล่นสูงทั้งสามคู่นะครับวันนี้ ก่อนจะไปวิเคราะห์นะฮะกันนะครับ เฮียก็ขอ ฝากผลงานใน YouTube เมื่อวานนะครับ ใน YouTube ที่ให้ไปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาก่อน อันนี้ก็คือกลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่เฮียอยู่นะครับ ก็จะมีหลายป่าหลายเฮียนะครับ เอาไปไหนวะให้ลงอ๋อนี่ครับ อ่ะอยู่นี่นะ ก็อันนี้ก็คือที่ให้สูงไปเมื่อวานนะครับ ก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ไอ เนี่ย อะไรวะ อันคาราสปอร์เนี่ย โอ้โห ยิงไปสองลูกนะ อีกลูกเดียวไม่ยอมยิงนะ แล้วมาชนะสูง ที่ เบเนบาเซ่นะครับ แล้วก็บาก้านะครับ มาชนะสูงสองนะครับ ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับเมื่อวาน นะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ อันนี้ วี ไอ พี ก็สำหรับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เฮียก็ให้ไปที่เฟเนบาเซ่นะครับ เมื่อวานก็ ให้ไปใน วี ไอ พี ก็ชนะกันไปนะครับ ให้ไป สองคู่นะครับ ให้ไปสองคู่ ให้ริบบอนไปด้วยนะครับ ให้ริบบอนไปแต่ริบบอนมันเลื่อนเมื่อวาน ริบบอนมันเลื่อนมาแข่งวันนี้นะครับ ก็เลย เข้าแค่คู่เดียวนะครับ ริบบอนไม่รู้ ริบบอนวันนี้ก็เฮียก็เลยมาให้ในใน YouTube เลยนะครับ ก็ให้ไปเมื่อวานนะครับ แต่มันเลื่อน อ่าวันนี้ก็เลยมาให้ใน YouTube ไปเลย ก็สำหรับเมื่อวานก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ใน YouTube ใครที่ตามเฮียก็บวกบวกกันไปนะครับ นะครับ ก่อนเราจะไปเริ่มกันอีกทีนะครับ ขออีกทีนะครับ ก็ ก่อนจะลงทุนทำอะไรนะครับ ก็ต้องมี อะไรที่มันเป็นการเงินมั่นคงนะครับ เป็นเว็บที่การเงินมั่นคงนะครับ ฝากถอนโอนเร็วไม่เกินห้านาทีนะครับ สำหรับเว็บ วี อาร์ หกแปดแปด นะครับ วี อาร์ หกแปดแปด ฝากถอนโอนไวไม่เกินห้านาทีนะครับ มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมาย แอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ครับก็ กลุ่ม วี ไอ พี ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็แอดมาสอบถามเฮียได้นะครับที่ แอท เอส เอ เอ็น หกแปดแปด นะครับ อ่ะแล้วถ้าใครอยากจะเล่นเว็บเดียวกับเฮียก็แอดไปที่ วี อาร์ หกแปดแปด นะครับถ้าสนใจสมัครก็อย่าลืมบอกแอดมินนะว่าเฮียซันแนะนำมานะครับ อ่ะเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับดีโอเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ฟามาริเขานะครับเจอกับปอโต้นะครับ ฟามาริเขาเจอกับปอโต้ โอ้ย คู่ครับ ก็เจอกันมาได้แค่สามครั้งเองครับเจอกันมาสามครั้ง เฮียเล่นไปที่ สามจุดศูนย์ เลยนะครับวันนี้ เจอกันมาสามครั้งนะครับมาดูในฟอร์มของ เจอมาสามครั้งฟามาริเขานะครับชนะไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ปอโต้ชนะไป สามศูนย์ และฟามาริเขามาชนะไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ มาดูฟอร์มของฟามาริเขากันนะครับ ล่าสุดเลยโดนทอนเดล่าไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาโดนวิเซนเต้ไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาเสมอกับ บอดิโมเนเซ่นะครับ แล้วก็ไปแพ้ให้กับริโออาร์ฟนะครับอีก สองหนึ่ง แล้วก็ไปเสมอกับบูดูต้าบูดูกานะครับ สองสอง นะครับก็ เสมอสองแพ้สามไปเลยนะครับสำหรับฟามาริเขานะครับมาดูของ ในทางของปอโต้กันบ้างนะครับปอโต้ก็ชนะ โมไลเลนเซ่ไปนะครับ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ไปชนะอีก สามสอง นะครับ แล้วก็มาชนะอีก สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปชนะอีก สองศูนย์ นะครับก็ในสกอร์โดยรวมแล้วชนะมาติดๆเลยนะครับ สำหรับปอโต้นะครับชนะมาติดๆเลย วันนี้ใครจะเล่นไปในทางของปอโต้ก็ได้นะครับวันนี้ หรือจะเล่นสูงแบบเฮียก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับไม่ต้องดูให้มัน ยุ่งยากนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เฮียเลยเล่นไปที่สูงครับ สามจุดศูนย์ ครับ หรือใครจะเล่นไปที่ปอโต้เลย เลยก็ได้นะครับก็ดูราคาเอานะครับ อ่ะมาในคู่ต่อไปนะครับเชลตาบิก้านะครับเจอกับวิยาเลอันนะครับ เฮียเล่นที่สูง สองจุดห้า นะ สูง สองจุดห้า นะครับนี่ครับ ก็ ล่าสุดห้านัดล่าสุดนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับเบย่า ชนะเซลตาบิโก้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปแพ้อีก สามสอง นะครับแล้วก็ แพ้อีก สามสอง นะครับ แล้วก็ชนะ สี่หนึ่ง นะครับ ก็สำหรับห้านัดนี้ก็มีประตูมาถึง สี่ถึงห้า ลูกนะครับ สามถึงสี่ ลูกนะครับ ก็ มีนัดล่าสุดได้ไปแค่หนึ่งลูกครับแต่ว่านัดนี้เฮียว่าน่าจะกลับมายิงกันอีกเหมือนเดิมนะ มาดูในฟอร์มของเชลตาบิโก้กันบ้างนะครับ เชลตาบิโก้เลย เชลตาบิโก้นะครับก็ชนะไปสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับไปแพ้ให้เรอัลมาดริด ก็ แล้วก็ บียาเรอัลนะครับก็ชนะ ชนะห้านัดล่าสุดนะครับชนะสามนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับเฮียก็เล่นไปที่สูงครับนัดนี้เฮียว่าน่าจะกลับมายิงกันอีกนะครับ น่าจะกลับมายิงกันถึงสองลูกนะครับลูกที่สามเราก็มาช่วยกันลุ้นเอานะครับ มาลุ้นกันหน่อยลูกที่สาม ก็ลูกสองลูกนี้น่าจะมานะครับ มาดูในคู่สุดท้ายนะครับ รีโออาร์ฟนะครับเจอกับปอดิโมเนเซ่นะครับ เดี๋ยวเล่นไปที่ สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเล่นไปที่ สองจุดศูนย์ นะครับก็ห้านัดล่าสุดนะครับ ล่าสุดเลย ปอดิเนเซ่แพ้ให้กับรีโอไป สองหนึ่ง นะครับ รีโอนะครับไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เสมอเสมอแพ้นะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็รีโอชนะไป สองหนึ่ง นะครับ โดยรวมแล้วครับประตูก็มาถึงสองลูกนะครับ สองลูกนะครับแล้วก็ไม่ถึงไปแค่หนึ่งนัดเองนะครับ ก็ถึงสองลูกมา ถึงสี่นัดเลยนะครับ มาดูในฟอร์มของรีโออาร์ฟกันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดเลยก็ไปแพ้ฟอร์ไลล่านะครับ สองศูนย์ แล้วก็ไปแพ้ให้มาริติโมนะครับ สามหนึ่ง สามศูนย์ นะครับแล้วก็ สองหนึ่ง นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะแพ้นะครับอันนี้ชนะไปแค่หนึ่งครั้งเองนะครับสำหรับห้านัดล่าสุด แล้วก็บอดิโมเนเซ่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ พอๆกันนะครับ ฟอร์มพอๆกันอ่าวันนี้เฮียเลยเล่นไปที่สูง สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับคู่สุดท้ายนะครับ ก็ ขอฝากก่อนอีกทีแล้วกันขอฝากขอฝากอันนี้อีกทีแล้วกันก็ วี อาร์ หกแปดแปด นะครับฝากถอนโอนเร็วไม่เกินห้านาทีนะครับ ฝากถอนโอนเร็วไม่เกินห้านาที มีโปรโมชั่นให้เลือกนะครับ เยอะแยะนะครับแอดไปสอบถามแอดมินกันได้เลย อ่ะ เฮียขอบอกโปรโมชั่นหน่อยละกันนะครับขอบอกโปรโมชั่นสักหน่อยนะครับเผื่อมีคนสนใจเข้ามาเล่นนะครับ สมาชิกใหม่นะครับฝากห้าร้อยรับเสื้อกีฬาหนึ่งตัวนะครับฝากสามร้อยรับแก้วเยติหนึ่งใบแล้วก็โบนัสแนะนำเพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับรับสูงสุดห้าร้อยบาท และสำหรับสายคาสิโนนะครับฝากสามร้อยรับสี่ร้อยทำ turn สามเท่านะครับ ถอนเงินได้เลยนะครับถอนเงินไม่จำกัดยอดนะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับกีฬานะครับคืนยอดเสียให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คาสิโนนะครับ เขาคืนค่าคอมให้ ศูนย์จุดแปด นะครับนี่สำหรับ คนที่เข้ามาเล่นในเว็บ อี อาร์ หกแปดแปด นะครับ สำหรับเว็บ อี อาร์ หกแปดแปด นะครับก็ คาสิโน เขาคืนค่าคอมให้ ศูนย์จุดแปด นะครับบอลน้ำสามตั้งคืนค่าคอม ศูนย์จุดแปด ค่าคอมสเต็ปกีฬา ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าคอมพาเลท ห้าเปอร์เซ็นต์ สเต็ปแทงได้ สองถึงสิบ คู่ขั้นต่ำ ห้า บาทกระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกเงินนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นโปรโมชั่นรายวันนะครับ เป็นโปรโมชั่นรายวันก็ฝาก หนึ่งพัน รับ ห้าสิบ บาทฝาก ห้าพัน รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาก หนึ่งหมื่น รับ สองร้อย ทำเทิร์นเดียวนะครับ ก็คืนค่าคอมทุกยอดเล่นนะครับ ศูนย์จุดแปด ค่าคอมเขาจะคืนให้ทันทีนะครับในยอดได้เสียนะครับ อ่ะ ในคู่ของริบบอนนะครับ เฮียก็คัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับจะตามหรือจะสวนก็ได้นะครับเฮียคัดไว้แล้วนะ เฮียคัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับในคู่นี้นะครับ เฮียคัดลงไปในกลุ่ม วี ไอ พี เลยนะครับสำหรับริบบอนนะครับ ก็ใครจะตามหรือจะสวนก็ได้นะครับแล้วแต่เลย สำหรับสี่คู่นี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ ทั้งสวนทั้งตามนะครับเฮียก็ขอให้ทุกคนบวกๆนะครับเฮงๆกันทุกคนนะครับ ก่อนจะไปนะครับก็ขอฝากอีกสักทีนะครับในกลุ่ม กลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับตอนนี้ก็มีหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนแล้วนะครับ ก็ ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็จะมีนำเล่นบาคาร่านะครับแล้วก็ มีทีเด็ดบอลนะครับมี วี ไอ พี แจกให้ทุกวันนะครับมีบาคาร่ามีทีเด็ดบอลมี วี ไอ พี แจกทุกวันก็สนใจแอดมาหาเฮียได้นะครับที่ แอท เอส เอ เอ็น หกแปดแปด นะครับแอดมาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ แล้วก็เอ่อในกลุ่มนะครับก็จะมี หลายๆเฮียนะครับหลายๆป๋าให้เรามาเลือกกันนะครับก็เขาก็จะคัดทีเด็ดบอลคัด วี ไอ พี มาให้นะครับ ก็มีให้เลือกกันหลายป๋าหลายเฮียนะครับก็ เลือกกันได้นะครับ สำหรับสี่คู่วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับใครที่สวนใครที่ตามก็ขอให้ทุกคนบวกทุกคนนะครับขอให้เฮงๆนะครับ ขอให้เฮงๆขอให้บวกๆทุกคนนะครับอ่ะวันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ